ฮัลโหล สวัสดีครับผมป๊อกโฆษวิทย์ ปิยะสกุลแก้วครับ หลายๆคนครับอาจจะยังไม่ทราบว่าผมเนี่ยเป็นคนอีสานเติบโตที่จังหวัดนครพนมครับผมเชื่อว่าผมเป็นคนหนึ่งที่รู้เรื่องอาหารอีสานเป็นอย่างดีผมว่าผมได้ชิมอาหารอีสานมาเกือบครบทุกอย่างแล้วแต่ผมเนี่ยเพิ่งจะได้เปิดใจได้ลองชิมอาหารประเภทหนึ่งแล้วก็เขาเขียนไว้เลยว่ามีต้มขมเนื้อซึ่งเป็นเมนูที่ผมอ่านแล้วผมสงสัย ก็เลยถามแม่ค้าว่าแม่ค้าครับไอ้ต้มขมเนื้อมันคือยังไง แม่ค้าก็บอกว่าอ๋อเขามีส่วนผสมของดีนะใส่นี่ใส่นี่เข้าไปแล้วรสชาติมันจะเป็นยังไงอะแม่ค้าก็บอกว่า มันก็ อาจจะขมคำแรกแต่คำต่อไปมันอาจจะหวานขึ้นนั่นนะก็เลยได้ลองชิมครั้งแรก หลังจากที่ได้ลองชิมเมนูแล้วครั้งนั้นทุกครั้งที่ผมไปร้านอาหารอีสานผมจะต้องกินเมนูนี้สั่งเมนูนี้เป็นเมนูแรกซึ่งวันนี้ ผมจะมาท้าทายพี่แซค กับเชฟเอียนแต่ว่า จะทำให้เมนูนี้เนี่ยให้คนดูของเราเนี่ยเปิดใจลองชิมเมนูนี้ดูว่าคุณแซคกับเชฟเอียนจะเอาชื่อมาทิ้งในรายการนี้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูว้า ว้าว้าเจอกันแน่เชฟ <laughs> ขอให้โชคดีนะครับเชฟ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
WorkPoint ช่อง 23 ร่วมกับ บริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทจิ้วหวดจำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่วยราษฎร์เสริมรัฐ ยืนหยัดยุติธรรม
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝันโอ้สวัสดีครับพี่แซค
สวัสดีครับเชฟเอียน
โอ้ โห บอกคุณผู้ชมเสียงดังกังวานมาก
แน่นอนสายๆอย่างนี้ต้องรีบลุกขึ้นมาดูเชฟไง
ครับ ก็ดูเราสองคนเนี่ยแหละครับ
เราได้ทำอาหารในรูปแบบใหม่ๆให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ทาน
ครับ
นี่แหละนี่คือประโยชน์ของการดูรายการ The Big Kitchen ของเราตลอดรายการนะ
ครับ
เราปฏิบัติการกันในครัวใหญ่ครัวเตก้าร่วมสนับสนุนความอร่อยโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวครับ
ว่าแต่ว่า วันนี้พาใครมาครับ
วันนี้ขอเป็นหนุ่มบ้าง
อื
หนุ่มหล่อนักแสดงมากฝีมือที่สำคัญนะช่วงโควิดเนี่ยเขาเคยเกิดวิกฤตนะแล้วเขาก็ไปเปิดร้านขายข้าวกล่องเลยแล้วเอาเงินไปบริจาคด้วย
ม ครับ อืม โอ้โห
นะคนดีไหม
ดีมากเลยครับครับ
ที่สำคัญเขาเป็นคนที่คิดว่าตัวเองเป็นสายหล่อ
อืม
<laughs> แต่ความจริงก็ออกมุกเยอะ
โอ้
เดี๋ยววันนี้เชฟมานี่ต้องสนุกแน่เลยเจอเชฟวันนี้
โอเคชอบชอบ
อยากรู้ว่าเป็นใคร
อยากครับ
ใบ้อีกหน่อยนะ
อะไร
ชื่อย่อเขาจะปอปอเด้งเด้งอะไรอย่างเงี้ย
นี่จะรู้เหรอครับ
คนนี้ก็แรงใส่กันเลยนะ
เชฟ ถ้าเชฟออกตัวแรงขนาดนี้อย่าให้เสียชื่อเชฟระดับประเทศนะครับบอกไว้
ไม่ได้เดี๋ยวผมป้อน ที่อยู่
เชฟ โอ้ย
อ่าคุณป๊อกโคสมิธโอ้โห วันนี้สนุกแน่ผมว่า
สนุกแน่นะที่สำคัญนะเขาเป็นลูกครึ่งอีสานด้วยนะ
อ
งั้นเมืนูมาวันนี้ต้องเกี่ยวกับอีสานเชฟ
ม โอ้โห ผมว่าอย่างนั้นนะครับโอ้โห
เดี๋ยวมาตามดูนะครับ
ครับ
เอาละครับได้เวลาแล้วครับที่จะไปพบกับแขกรับเชิญประจำรายการไปดูว่าวันนี้ป๊อกโคสวิตมีเมนูพิชิตฝันอะไรให้เชฟเอียนผมรังสรรค์ครับงั้นไปพบกับเขาแล้วป๊อกโคสวิตครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับแซคสวัสดีครับเชฟครับ
สวัสดีครับเชิญเลยครับ
แซคพูดแบบเปิดตัวผมหลอกผมไม่ใช่สายนั้นพี่จริง ผมเป็นสาย energy พลังงานบอกมีมุกได้เล็กน้อย
จริงเหรอ อันน่ะ แต่เมื่อกี้ท้าเราหน้าดูเลยนะ
ใช่
ขึ้นชื่อว่าพ่อครัวแล้ว
เออ
ต้องทำได้ทุกเมนูคุณห้ามจำกัดครับผม
โอ้โห
คุณกำลัง
จำกัดไม่ได้ว่าผมทำเมนูนี้ไม่ถนัดนะพ่อครัวไงเชฟเขาว่าพ่อครัวถ้างั้นผมขอโยนโจทย์แรกให้เชฟก่อนนะครับผมอยากให้เชฟเปลี่ยนต้มขมเนื้อที่เราเห็นตามท้องตลาดตามร้านค้าทั่วไปเป็นต้มขมเนื้อพรีเมียมว้า
อืม ข้อแรกนี่แบบขอแบบพรีเมียมเลยใช่ไหม
ครับผม
ได้เลยเดี๋ยวจัดให้
ว้า
ที่บอกมานี่คืออยู่ในหัวเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่บอกว่าจะพรีเมียมแบบไหน
โอ้โหสองคนนี้ก็แรงใส่กันเลยนะ
เชฟ ถ้าเชฟออกตัวแรงขนาดนี้อย่าให้เสียชื่อเชฟระดับประเทศนะครับบอกไว้ก่อนเชฟ
ไม่ยอมกันโอ้โหนี่ข้อแรกคุณขิงกันขนาดนี้เลยเหรอสองคนเนี่ย
ครับ คือ
มีกี่ข้อ
มี3ข้อครับพี่มี 3ข้ออันนี้ข้อแรก
มี 3 ข้อ
ข้อที่2ครับผมขอเป็นส่วนของเนื้อที่อร่อยและเป็นวัตถุดิบระดับเทพเพื่อความหรูหราของต้มขมเนื้อ ว้า ไม่ยากไปใช่ไหมครับ
ดูความอยากเขานะ
หัวเราะอย่างเดียว
ขนาดนี้เลยนะเชฟ
ไอ้เรื่องแบบว่าเนื้อนี่แบบว่าขั้นเทพนี่บอกได้เลย
เขานี่คือเซียนเนื้อเลยนะคุณหลงทางแล้วมาเจอเซียนเนื้อของผมเนี่ย
แหมพี่บางทีเนื้อพี่เอามามันอาจจะแบบทำไม่เข้ากับต้มขมเนื้อก็ได้
ยังไม่ยอม
ผมเนี่ย บอกได้เลยว่าเดี๋ยวจะเอาเนื้อขั้นเทพมา ดีไม่ดีอ่ะ
ครับ
ราคานี่เท่าค่าตัวเลย
เอาอย่างนี้กันเดี๋ยวผมทำงานแลกข้าวไปเลยวันนี้
โอ้โห
ผมจะทำงานแลกข้าวไปเลยเอาวันนี้อ่ะทีนี้2ข้อผ่านไปแล้ว
ครับ
โจทย์ข้อที่3ครับผมอยากจะ
มีข้อที่3อีก
มี
เขาบอก
พอแล้ว
เขาขอไว้3ไง
ข้อสุดท้ายขอให้จัดเสิร์ฟแบบหรูหราชุดใหญ่ไฟกระพริบ
โอ้
โอ้โห
ขอทำให้ป๊อกสมหวังด้วยนะครับ
โอ้โห
เขาอยากได้แบบนี้ครับ
โอ้โห ชุดใหญ่ไฟกระพริบอาหารอีสานนะ
ครับ ครับ
มาพรีเมียมนะวัตถุดิบอย่างดีและชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ต้องจัดให้ครับแบบนี้บอกได้เลยว่ามีทั้งผักแหนมโอ้โห บอกได้เลยว่าจัดให้
โอ้โหสุดยอดเลยนะ
ผมแค่รู้สึกว่าวันนี้เชฟออกตัวแรงมาก
โอ้โห เมื่อมวยถูกคู่ก็บันเทิงละสิ เรียกว่าเมื่ออีกคนขิงมา อีกคนก็ขิงตอบกลับไปทันที กับการที่จะต้องพิชิตฝันให้ต้มขมเนื้อสมบูรณ์แบบที่สุดตามโจทย์ทั้งหมดที่ป๊อกโคสวิทร้องขอ ฉะนั้นอยากจะเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่ พี่ป้าน้าอา รวมถึงลูกหลานคนอีสานที่น่ารักทุกๆคน มาลุ้นกันว่าจานนี้จะเปลี่ยนหน้าตาในมุมมองใหม่ที่เป็นต้มขมเนื้อสุดหรูอย่างไร หรือจะฉีกแนวไปคนละเรื่องเลยหรือไม่ ห้ามพลาดเด็ดขาด อดใจรอสักครู่ เดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
ก็ได้เวลาแล้วที่จะไปติดตามการทำเมนูพิชิตฝัน ต้มขมเนื้อให้กับป๊อกโคสวิทหนุ่มอีสานตัวจริงเสียงจริง ที่วันนี้อยากจะชูเมนูเด็ดจานนี้ในอีกรูปแบบที่ซ่อนโจทย์แอบหินต่างๆ ดังนี้ ข้อที่ 1 เปลี่ยนต้มขมเนื้อที่ขายในท้องตลาดให้กลายเป็นต้มขมเนื้อที่ว้าวขึ้นมาในระดับพรีเมียม ข้อที่ 2 เนรมิตเนื้อที่แสนอร่อยชูให้จานนี้เป็นต้มขมเนื้อระดับเทพ และสุดท้ายจัดเสิร์ฟในแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ และนี่ก็คือวัตถุดิบและส่วนผสมทั้งหมดที่จะถูกสอดแทรกไปในแต่ละโจทย์ ถ้าพร้อมแล้วไปลุ้นกันเลยว่า ในแต่ละขั้นตอนจะมีความยากง่ายและเทคนิคอะไรซ่อนอยู่บ้าง ไปติดตามกันเลยครับ
นะครับอย่างแรกเลยตัวนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็
ส่วนเครื่องในหมดเลย
ใช่ครับผมอันนี้ก็จะ
ผ้าขี้ริ้ว
ครับ
อืม
นะสบายนางไส้นะ
ครับ ไส้นะครับแล้วก็จะมีเอ็นนะฮะตัวนี้เนี่ยอย่างแรกเลยเราก็ต้องมาทำความสะอาดนะครับเรามี
ครับ
อ่า
แป้งมัน
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็มีเกลือนะครับเราก็จะล้างเขาก่อนนะครับแป้งมันเนี่ยจะช่วยแบบว่าเอาพวกไขมันนะครับ
ครับ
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 คราบต่างๆเนี่ยออกให้หมดนะครับส่วนเกลือเนี่ยจะทำเอาพวกของแบบมีกลิ่นคาวนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ที่แบบว่าก่อนที่เราจะรับประทานเนี่ยมันจะได้แบบว่าสะอาด1 2กลิ่นคาวเนี่ยจะได้ดับหายไป
อ๋อ
แต่ยังไม่หมดนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นแล้วเราต้องเอามาต้มกับเครื่องสมุนไพรของบ้านเรา
อ๋อกลิ่นจะได้หายไป
ขอน้ำหน่อยครับพี่แซคครับผม
ครับ น้ำดื่มตราสถานีรักโลกครับ
ก็จะมีพวกไขมันหรืออะไรกันต่างๆเนี่ย
ครับ
ที่จะติดอยู่
งั้นถ้าป๊อกทำอะไรงามไส้เนี่ยเอามาล้างในนี้ได้ไหมครับ
คนละไส้กันพี่คนละไส้พี่แซคแต่ คนกันเองนะเราโถ
นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวให้
อ่า
ป๊อกช่วยขยำหน่อย
มาเลยครับผม
พอหลังจากนั้นนะครับต่อด้วย
ครับ
เกลือ
อ๋อโอเค
อืม
หลังจากที่เราล้างพวกเมือกต่างๆออกเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะหั่นให้เขาชิ้นเล็กลงนิดนึงนะครับเพื่อต้องการที่จะนำไปต้มต่ออันนี้เป็นเอ็น
ครับ
เชฟก็ลวกไม่นานนะครับเนี่ย
เอาลวกเพื่อต้องการที่จะเอาคราบออกครับพี่แซคครับแล้วเราก็ต้อง
อ่า
อ๋อ
เอาไปต้มต่อฮะ
อ๋อนี่คือเป็นการลวกทำความสะอาดไม่ได้ให้ลวกให้สุกเลยเชฟ
ใช่ครับ
อืม
ครับ จากนั้นเราก็จะนำมาต้มนะครับเพื่อต้องการที่จะให้เปื่อย
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
ขั้นตอนต่อไปนะครับเราต้องการที่จะต้มเพื่อต้องการที่จะดับกลิ่นนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
เราก็จะใส่
อ่า
นะครับเครื่อง
อันนี้
อ๋อเครื่อง
เทศ
คือ
เทศไทย
ตะไคร้ครับ มีข่านะครับ รากผักชีนะครับ
ทำงานเร็วบ้างครับเชฟรีบไปงานต่อครับไม่ใช่ใช่ไหม
จากนั้นเราก็จะเคี่ยวนะครับเพื่อต้องการที่จะให้น้ำเนี่ย งวดลงนะครับแล้วก็พวกเครื่องในต่างๆเนี่ยจะได้นุ่มขึ้นครับ
ครับ ผมยืนจนปวดหลังเลยเชฟ
อืม
ผมยังไม่ได้กิน
นั่นดิเชฟ
จะนี่คุณน้ำเต็มจนน้ำงวดเลยนะ
อ่า กี่งวดครับเชฟ
ครับ
อ่ะ
งวดเดียวก็เจ็บเกินพอแล้วครับพี่
พอนะ
บอกเลย
อ่า
ครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำเครื่องเป็นส่วนผสมของจานนี้ แล้วก็หอมแดงนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาย่างเนื้อกัน
ครับ
ย่างเนื้อ อันนี้เลยจัดมาให้
อ่า
นะครับเป็นส่วนสันนอกนะครับ โรยเกลือนะครับผมก็จะเอาส่วนมันนะครับลง
อ่า อ๋อเอามันลง
โอ้ย
ครับ
ก่อน
ผมก็จะมีเครื่องเทศสมุนไพรนะครับเพื่อต้องการที่จะได้ให้มีกลิ่นหอมนะครับ
อ๋อ มีใบโรสแมรี่
แล้วก็จะมีไทม์นะครับ
ใบไทม์
นะครับตอนนี้ผมก็จะเริ่มเบาไฟลงนะครับไม่งั้นแล้วเดี๋ยวเนยจะไหม้
อ่า
ก็พักไว้ก่อน
โอเค
ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะนำเนื้อส่วนของที่เป็นเนื้อซี่โครง
ครับ ครับ
นะครับ เรามารวนด้วยเหมือนกัน ขั้นตอนต่อไปก็จะมีเนื้อสันซี่โครงนะครับผมก็จะนำมาย่างนะครับให้ได้กลิ่นหอมนะครับ
ครับ แหม
พี่ชายครับขอซอสหอยนางรมครับ
ครับ ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ
อ่า
ครับสำหรับซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเนี่ยอยู่คู่ครัวไทยมานานกว่า 40 ปีแล้วนะครับผลิตจากหอยนางรมแท้กลิ่นหอมรสชาติอร่อยใช้ปรุงใช้หมักได้หลากหลายเมนูไม่ว่าจะผัดทอดต้มย่างนึ่งที่สำคัญมีตราฮาลาลรับรองพี่น้องอิสลามทานได้เลยนะครับ
พี่แซคครับขอซอสปรุงรสฉลากเหลืองครับ
ซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองครับ
อ่า อ๋อมันเนี่ย
ครับ
อ๋อ
อ่า
ถึงว่าเลยที่ผมเห็นมันเอาละวันนี้ผมกลับไปผมกินสเต็กอร่อยขึ้นแล้วตอนเนี้ย
โอ้โห อ่า
เสร็จไปแล้วนะครับ2ข้อที่ขอมาขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมขอหั่น
ครับ อ่าได้ครับเชฟ
ครับ เรามีพริกป่น มีข้าวคั่ว มีพริกแห้งทอด
โอ้
นะครับแล้วก็ตัวนี้เรามีน้ำปลาร้าครับ เพิ่มความหวาน เล็กน้อยนะครับ
ครับ อ่า
น้ำตาล ที่สำคัญก็คือตัวนี้เลยครับผมดี
อ่า
ดี
วัวนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยครับเป็นตัวที่พาสเจอไรส์มาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าก็คือปลอดภัยนะ
อ่า
ครับ
ครับในการกินครับ
อืม
เนื้อ
ใส่เนื้อลงไป
สันซี่โครงนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
พ่อแม่พี่น้องตอนนี้บอกเลย
อ่า
ครับเดี๋ยวเรา
สายเนื้อนี่แบบถูกใจมากดูเขา
ว้า
ไม่ได้เดี๋ยวผมป้อน ที่อยู่ตรง
เชฟ โอ้ย
อยากกินใช่ไหม
อ่า
น่ากินไหม
น้ำลายผมไหลอยู่ในเชฟทำอย่างนี้ผมได้ยังไงเนี่ย
ดีนะครับน้ำมะนาว
อ่า โอ้โห
นะครับแล้วก็ปลาร้าครับผม
ปลาร้า โอเค
มี
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
อ่าฮะ
ครับ มีพริก แจ่ว
อ๋อเป็นแจ่วขมเลย
แจ่วขมครับ
โอ้โห
รสชาติจะได้เหมือนกันนะครับ
โปะเลยโปะเลย
ครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับใกล้สุดท้าย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้จะหมดความอดทนแล้วผมตอนนี้เชฟตอนนี้
แล้ว
มันจะเสร็จแล้วคุณใจเย็นๆ
เป็นยังไงบ้างล่ะครับกับการ create ต้มขมเนื้อในแต่ละองค์ประกอบของโจทย์ในแต่ละข้อ ที่ตอนนี้เชฟเอียนแก้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้ง 2 ข้อ แต่ยังขาดข้อที่ 3 ในส่วนของการจัดเสิร์ฟในแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบที่น่าลุ้นและน่าติดตามมากๆ ว่าทั้งในส่วนของเครื่องในวัวตุ๋นกับข่าตะไคร้ใบมะกรูด ทั้งส่วนเนื้อสันนอกย่าง ส่วนของเนื้อติดซี่โครงย่าง รวมถึงผักต่างๆ ที่เตรียมซอยเอาไว้ จะแปลงร่างไปเป็นต้มขมเนื้อในรูปแบบไหนพักสักครู่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ที่ตอนนี้เรายังคงอยู่กับการแก้โจทย์พิชิตฝัน เมนูต้มขมเนื้อให้กับป๊อกโฆษวิทย์ที่เชฟเอียนทำเสร็จไปแล้วในทุกๆ องค์ประกอบ ทั้งโจทย์ข้อ 1 และ 2 ขาดก็แต่ข้อที่ 3 ในส่วนของการจัดเสิร์ฟแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ ฉะนั้นเราไปส่องกันเลยดีกว่า ว่าต้มขมเนื้อในมุมมองใหม่ ที่เชฟเอียนจะดีไซน์ออกมา จะกระพริบวิบวับเล่นใหญ่มาเบอร์ไหน และจะแตกต่างกับจานต้มขมเนื้อฉบับอีสานของเดิมอย่างไร ไปติดตามกันต่อเลยครับ
โอ้มี อันโน้นใหญ่ไม่พอมีอันนี้อีก
<laughs> เดี๋ยวคุณพร้อมที่จะดูการเสิร์ฟชุดใหญ่ไฟกระพริบยัง
อ้าว
ผมเนี่ยพร้อมมากแล้วเชฟมาพร้อมมาเปล่า
ว้าว
โอ้โห ไง โอ้โห
เดี๋ยว
โอ้โห โอ้โห
อ๋อแบบนี้เลยเหรอ
ปัดโทพี่น้อง
อ๋อ
นี่ไงน้ำเอาน้ำราดไปอีกโอ้โห
เมื่อกี้แยกออกมาแล้วมาใช้ตอนนี้
โอ้โหสุดยอด
แล้วเกี่ยวกับกระทะใบนี้
โอ้โห
อ๋อ
ฟอร์มิง
อ๋อ
ว้าว
ทางรายการ The Big Kitchen นะครับขอตั้งชื่อจานนี้ว่าต้มขมเนื้อคลุกคลิกกระทะเดือด
เมนูพิชิตฝันของป๊อกโคสวินครับอ๋อ
และนี่ก็คือเมนู ต้มขมเนื้อคลุกคลิกกระทะเดือด ที่เสิร์ฟออกมาในรูปแบบกระทะร้อนควันขโมง เป็นต้มขมในแบบน้ำคลุกคลิกที่เครื่องในวัวจะหอมกลิ่นเครื่องเทศข่าตะไคร้ใบมะกรูดซะเหลือเกิน ตัวน้ำต้มขมจะออกรสชาติในแบบ3รสและติดความขมที่ปลายลิ้นที่เป็นเสน่ห์ของเมนูนี้ เสิร์ฟมาด้วยเนื้อสันนอกย่างกับโรสแมรี่ ใบไทม์กระเทียมได้กลิ่นเนยไปเต็มๆย่างสุกในแบบ medium rare สอดแทรกมาด้วยผักต่างๆ ที่เป็นเครื่องสมุนไพรที่ใช้ในเมนูลาบอย่างเข้ากัน พร้อมด้วยเนื้อส่วนติดซี่โครงย่าง ที่เคลือบไปด้วยน้ำซอสซีอิ๊วซึ่งหน้าตาและรสชาติต่างๆ จะเป็นต้มขมเนื้อที่ตรงตามจินตนาการในโจทย์ทั้ง 3 ข้อของป๊อกโฆษวิทย์ได้หรือไม่ ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
เวลาชิมของคุณละ
สะใจจริงๆเลย
ไม่ขัดคอคุณละลุยเลยดีกว่าครับ
ต้มขมเนื้อแล้วทำน้ำต้มขมเนื้อราดนิดนึง ผักเผือกนะครับเพื่อสุขภาพนะครับผมใส่ไปนิดนึงนะครับ
เอาเลยมันของคุณ ว้าว
ไหลเลย
ผมเองก็กลืนน้ำลายตามไปด้วย
อิจฉาใช่ไหมล่ะ สะใจเว้ย ผมก็ไม่เคยกินต้มขมคำใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิต ลองดูนี่นะทุกอย่างตรงนี้ครับอยู่นี้รวมกัน
เป็นไงการชิมของคุณ
โจทย์ข้อแรกที่ผมให้ไปว่าให้เป็นต้มขมเนื้อแบบพรีเมียม
พรีเมียม
อันนี้ที่เราเห็นถือว่าพรีเมียม ผ่านครับ ถือว่าเชฟผ่านขอบคุณเชฟนะครับสำหรับมื้อดีๆมื้อนี้ส่วนข้อที่2
ครับ
เป็นวัตถุดิบที่ หรูหรา นี่เราได้เนื้อออสเตรเลียนมา
เนี่ยนะเนาะ
ก็ไม่เคยคิดว่าเมนูนี้จะเอามาทำกับเนื้อออสเตรเลียนได้พี่
แถมมีเนื้อส่วนซี่โครง
ใช่
อยู่ข้างล่างด้วย
ถือว่าสุดยอดมากครับ โจทย์ข้อที่2ถือว่าผ่านครับ แล้วก็โจทย์ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่3ผมอยากให้เชฟจัดแต่งแบบ ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะอันนี้ชุดใหญ่มาก ไฟกระพริบปั๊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 บเลยอ่ะเมนูนี้ต้มขมเนื้อคลุกคลิกทะเลเดือดผมสดจะเซ็นสิทธิบัตรเป็นของผมแล้วเนี่ย สรุปเลยนะครับจากที่ให้โจทย์ไป3ข้อด้วยกันนะครับ ข้อสรุปคือ ผ่านผ่านผ่าน
และเป็นอีกครั้งครับเมนูพิชิตฝันของเชฟเอียนสามารถทำสำเร็จ
ครับ
และก็เป็นจานเดียวบนโลกในครัว The Big Kitchen
ใช่
นะโอ้โหวันนี้ต้องขอขอบคุณป๊อกครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
เรื่องราวของคุณเรื่องราวของการเป็นลูกอีสานเรื่องราวของคนที่ชอบกินอาหารอีสาน
ครับ
คุณทำให้ไอเดียนี้มันเกิดเมนูนี้จานเดียวบนโลกนะใครจะคิดว่าต้มขมก็สามารถแตกยอดมาได้ขนาดนี้
ใช่ครับ
โดยเฉพาะความคิดที่คุณอยากกินขลุกขลิก นะ
ครับ
และแถมผสมวัตถุดิบที่พรีเมียมเข้าไป
ครับ
เปิดเป็นมุมมองใหม่ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านเย็นนี้เที่ยงนี้อาจจะมีเมนูนี้ที่บ้านก็ได้
ครับ
ที่สำคัญป๊อกบอกว่าร้านอาจจะไปเอาไปทำได้อีกนะ
ครับ
ไม่ได้แล้วเพราะเป็นสิทธิบัตรของผมแล้วพี่ไม่ได้
พูดอีกแล้วยังไม่ลืมเหรอ
ไม่รู้
เรามาตามกันนะครับว่าในวันเสาร์หน้า 9:30 นทาง Workpoint ช่อง 23 แห่งนี้ซุปตาท่านไหนจะมายืนอยู่ตรงนี้ และเขาหรือเธอจะมีเมนูพิชิตฝันอะไรให้เชฟเอียนผมรังสรรค์ครับ วันนี้เรา 3 คนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ บริษัทตราแม่ครัวจำกัด
ใครที่ดูเมนูของป๊อกจบเรียบร้อยแล้วครับ อยากดูเมนูอื่นนะครับผมกด subscribe ก็นี่ สถานีรักโลกกดไปเลยกดไปเลย